สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาทาง ห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์หรือว่าชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนนะครับ บอกก่อนว่ากลุ่มเลขบางทีเนี่ยถ้ามันไปตรงกับ พุทธศักราชคริสตศักราชต่างๆหรือเลขรหัสอื่นๆนะ นะครับขอแนะนำตรงนี้ก่อนเลยว่า <laughs> ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับมันเป็นเลขของ รหัส เบอร์มือถือเป็นหลักนะผมอ่านแบบนี้เป็นหลักแต่ถ้าใครสามารถ เรียกว่าดึงไปดูในเลขส่วนต่างๆของตัวเองแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงกับฉันเลยอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นพศปีเกิดวันเกิดอะไรพวกเนี้ยหรือเลขบัตรประชาชนเนี่ยก็ขอเน้นย้ำว่าผมมองจากเบอร์โทรศัพท์เป็นหลักก่อนส่วนใครจะไปตีความแล้วมันเอ๊ะมันใกล้เคียงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อ่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะแต่ผมขอเน้นมาทางเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับผม อย่างวันนี้ก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับปีพศผมไม่ได้บอกว่าที่ทำนายวันนี้เป็นการทำนายปีพศสองพันสิบเก้านะ <laughs> อาจจะเป็นปีเกิดของ ลูกๆหลานๆใครหลายๆคนนะว่าเกิดปีนี้ดีไหมอะไรอย่างงี้ไงเอออันนี้อันนี้พูดให้ฟังก่อนนะเออนะครับหรือว่าอนาคตถ้าเกิดว่าน้องๆหนูๆหรือว่าลูกหลานท่านใดกลับมาดูนี่มันปีเกิดผมแล้วมันตรงเลยอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเป็ดปัจเจกบุคคลนะครับว่าใครจะมองยังไงแต่อันนี้คือ ครูเอกเนี่ยดูเป็นรหัสเบอร์มือถือเป็นหลักเนาะอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันสำหรับ สองพันสิบเก้า นะครับ พูดถึงที่มาที่ไปก่อนเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มี ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะครับ ใครอยากไปชมเลขรีวิวเลขสองตัวกลับไปที่ช่องครูเอกแล้วก็ไปดูที่ playlist เลขคู่ลำดับได้นะครับหรือใครอยากชมเลขกลุ่มสามตัวนะครับนะกลุ่มนี้ก็สามารถแตกออกเป็น เลขกลุ่มสามตัวได้สองกลุ่มนะก็มี หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับเลขคู่และเลขสามตัวเนี่ยทำรีวิวเรียบร้อยแล้วแล้วทำ playlist ทิ้งไว้ให้ด้วยว่าจะเป็นเนี่ยเลขคู่เลขสามตัวนะกลับไปเลือกดูได้นะ โอเคมาเรามาเจาะตำแหน่งในเลขสี่ตัวกันสองศูนย์หนึ่งเก้าพอครูเอกตั้งชื่อว่าอ่าครูเอกตั้งชื่อว่าทางออกสู่คำตอบนะครับแน่นอนว่า ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนวิธีการคิดของเขานะครับเริ่มต้นที่ตัวท้ายสุดนะครับลงท้ายเลขเก้านะ คนลงท้ายเลขเก้าจุดเด่นคือรักอิสระนะครับสันโดษสัมผัสไวนะครับมีลางสังหรณ์ที่ดีอ่านใจคนเก่งนะครับคนคนนี้มักจะแบบ เวลาจะจับทิศทางว่าเขาจะตัดสินใจไงค่อนข้างจะจับยากนิดหนึ่งเขาก็ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เขาเป็นคนไม่ค่อยนิ่งนะ ไม่ค่อยนิ่งแล้วก็ แต่ว่าข้อดีของการไม่นิ่งของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่นิ่งเพราะว่า ลุกลี้ลุกลนหรืออะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนไม่นิ่งคือเขามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอะไรมัน มันตันมันตื้อมันอะไรเนี่ยเขาจะหาช่องทางไปต่อนะ ไม่ต้องใช้ไม่เขาเรียกว่าจะมี <coughs> เขาชอบเดี๋ยวนี้มันมีคำอะไรนะที่เขาชอบพูดกันแฟนผมไม่ชอบพูดนะ ไม่มีแรงไปต่อแต่เลขเก้าไม่ใช่ ไม่ไม่เกี่ยวกับแรงไม่แรงคือเขาไปเรื่อยๆของเขาอ่ะ <laughs> เพราะนั้นใครที่มีเลขเก้าท้ายคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คือบางคนว่าเฮ้ยเธอเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนเธอถึงมีความคิดความอ่านที่ไปได้เรื่อยๆแบบนี้ แต่สำหรับคนเลขเก้าจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แรงบันดาลใจมันผุดขึ้นมาเอง มันไปของมันเรื่อยๆรู้สึกว่าการอยู่เฉยๆมันไม่น่า จะบอกว่าน่าเบื่อก็ไม่ใช่เพราะเขาก็อยู่เฉยๆได้ถ้าเกิดว่าจังหวะไหนที่ไม่ต้องการจะแบบขยับไปไหนเขาก็อยู่ได้คือถ้าที่นั้นมันโอเคสำหรับเขาแล้วเขาก็อยู่ได้แต่ถ้า จังหวะไหนหรืออารมณ์ไหนที่มันจะต้องแบบเอ้ยมันต้องไปต่อนะอะไรเงี้ยเขาก็ไป เขาเป็นคนสำหรับผมเขาเหมือน เขาเหมือนน้ำอ่ะแต่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับธาตุน้ำนะครับเขาเหมือนน้ำคือเมื่อไหร่คือน้ำเนี่ยเวลาที่มัน เออมันล้นแล้วมันก็จะหาที่ไหลออกไปใช่ไหมก็ไปเป็นอย่างนั้นถ้าไหนไปได้ไปแต่ถ้าน้ำเนี่ยถ้ามันจะกักเก็บอย่างเงี้ยมันก็กักเก็บได้นึกภาพไหมครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีของมีอะไรเนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ได้เขาก็อยู่แต่ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ไป แต่เขาไปในทางที่เป็นไปได้นี่คือความเป็นเลขเก้านะ ไปในทางที่เป็นไปได้ไม่ใช่แบบทู่ซีไปนั่นคือเลขแปด <laughs> นะครับต้องใช้พละกำลังหน่อยอันนั้นคือต้องอาศัยกำลังแต่เลขเก้าไม่ต้อง เมื่อไหร่ที่รู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจหรือต้องการหาคำตอบหาทางออกเขาก็จะไปของเขานะครับอ่ะนี่คือ ท้ายเก้าเนาะก็ลองพิจารณาดูว่าเออมันเป็นยังไงอืมอีกเรื่องหนึ่งที่คนชอบพูดถึงกันคือเลขเก้าเนี่ยทำไมเขาถึงมองว่าเป็นเลขความคิดผิดเพี้ยนแปลกแตกต่างคุณนึกถึงภาพนะ ถ้าเรามีน้ำสมมติอันนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างแต่จริงๆไม่ใช่ธาตุน้ำนะครับยกตัวอย่างรุ่นเราเทน้ำใส่แก้ว นะแล้วเราก็เทเนี่ยเทมันต้องออกจากขวดใช่ไหมน้ำก็คือน้ำก็ไหลจากขวดด้วยวิธีการเท ถูกไหมครับเทโดยโดยตัวเราเป็นคน control มันก็จะไหลไปของมัน แล้วก็อยู่ในแก้วแต่ถ้า เกิดมีการน้ำเนี่ยเป็นเป็นน้ำธรรมชาติน้ำทั่วไปน้ำธรรมชาติไหลมาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหาทางไปต่อแล้วทิศทางที่เขาจะไปเนี่ย มันบางทีเราเทน้ำเรารู้ว่าเราจะ control ได้ใช่ไหมจะเป็นเส้นทางแต่ว่าถ้าเกิดน้ำทำธรรมชาติเนี่ยมันก็ไหลไปธรรมชาติของน้ำจริงก็คือถ้าทางไหนไปได้มันก็ไปแล้วมันไม่ใช่ทางปกติ เคยเปิดน้ำล้นไหมครับมันก็ไม่ได้ว่ามันต้องล้นออกทางนี้นะถ้าเราไม่ได้บังคับมันมันจะล้นออกทางไหนก็ได้ ถ้าที่เขาไปได้เขาก็ไป นี่คือความเป็นเลขเก้าครับ เพราะฉะนั้นความต่างของเขามันคือเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ แต่คนเราไม่ชอบเราชอบไปตีกรอบว่าของแบบนี้ต้องแบบนี้ของแบบนี้ต้องแบบนี้ของแบบนี้ต้องแบบแต่คนเลขเก้าเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าของแบบนี้ต้องแบบไหน ไปไหนได้ก็ไป ทำอะไรได้ก็ทำ อ่าเพราะนั้นมันแปลกตรงที่มันอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านแต่ธรรมชาติจริงๆแล้วมันทำได้เออคนเลขเก้าจะเป็นประมาณนั้นนะครับมันก็เลยมีความผิดเพี้ยนอะไรกันไปในแนวคิดบางอย่าง นะอ่ะอีท้ายเลขเก้าตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลขหนึ่ง ถึงเขาจะเป็นเก้ามีความแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครแล้วชอบหาทางออกแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาโฟกัสหรือว่าจะเริ่มอยากจะทำอะไร เขาจะทำแบบชัดเจนแน่วแน่ตั้งใจ อ่าสมมุติว่าทางเนี้ยอยากจะไป คิดไว้แล้วล่ะว่าจะไปไงเขารู้ว่าเวลาจะไปไปมันต้องไปทางไหนได้บ้าง เขาจะตั้งใจไป หนึ่งเก้าเนี่ยทำให้คนเลขหนึ่งเก้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเลขเก้าเนี่ยมันไม่ใช่เลขของแรงผลักดันนู่นนี่มันคือวิถีทางที่เราจะต้องขึ้นไปต้องทำไปต้องทำอะไรก็ได้ให้มันสำเร็จ เพราะนั้นคนหนึ่งเก้าจึงมักจะเอาไปเปรียบเทียบกับงานพวกเกี่ยวกับข้าราชการพวกเกี่ยวกับการทำงานที่มันพุ่งทะยานขึ้นได้ง่ายเพราะเขามองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเลือกอะไรไปแล้วเนี่ยเขาต้องทำมันให้สำเร็จ จิตใจเขาค่อนข้างจะแน่วแน่ในทางนั้น ทำให้ได้แล้วก็หาทิศทางอะไรก็ได้ที่ทำให้เป้าหมายนั้นไปสู่ความสำเร็จได้เก่งอ่าทำอะไรแบบถ้าเป็นเด็กนักเรียนนะถ้าเป็นหนึ่งเก้าก็จะประมาณว่าเรียนวิชาไหนก็ตามถ้าสมมติเขาสนใจเรียนเขาก็จะตั้งใจมากๆแล้วพยายามทำข้อสอบให้ได้ดีหรือว่าพยายามเรียนให้ได้มีความรู้มากที่สุด เออจะประมาณนั้น นะแต่ข้อด้อยของคนเลขคู่นี้นะที่อยู่ท้ายคือ เขาเป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ไม่สนไม่ค่อยสนอะไร คือความปฏิสัมพันธ์อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะปฏิสัมพันธ์หรือว่าเป็นมิตรกับคนที่มีความรู้สึกว่าของที่สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมัน มันเอื้อต่อสิ่งที่เขากำลังทำอยู่อะถ้าคนอื่นเอื้อกับเขาเขาก็อาไปด้วย ไปด้วยกันได้แต่ถ้าไหนไม่เอื้อเขาไม่สนนะ เขาก็พยายามปัดทิ้งไปหมดไม่ค่อยสนใครเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นก็ ถ้าเป็นนิสัยก็ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองอะสุดๆนะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาอันนี้ทีเด็ดเลยการถ่ายทอดเป็นเลขศูนย์ยังไงก็ได้ ให้ความสำเร็จนั้นนะมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นมัน วิธีไหนก็ได้ เออไม่ไม่สนวิธีไม่สนวิธีว่ายังไงก็ได้แบบถ้าจะถ้าคิดแล้วว่าจะต้องเอาแบบของเราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดขึ้นให้มันสำเร็จให้มัน แตกยอดออกไปแต่บางทีข้อด้อยของการมีเลขศูนย์คือบางที เขา ดำเนินการอะไรหรือบ่งบอกสื่อสารอะไรไปเนี่ย บางทีเขาก็หลงก็ลืมไปเลย ไม่ค่อยสนใจ มันก็เลยกลายเป็นแบบ ถ้าเขาจะโฟกัสแบบ คนอื่นมันรู้สึกตามไม่ค่อยทัน ไม่ค่อยรู้ไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้นี่เมื่อกี้บอกอย่างนี้ มันจะไปทางนี้ แล้วสักพักพอเขาไปแล้วปุ๊บ อยู่ไหนเนี่ย หายไปไหนละ คนคนนี้หายไปไหนละ ไอเดียนี้ปุ๊บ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  ถ้าคนอื่นไม่เอา เขาไม่สนนะ เขาจะเอา <laughs> เออ ประมาณนั้นอ่ะ หรือไอเดียที่มันแบบว่าเขากำลังคิดออกมาแล้วจะถ่ายทอดให้คนอื่นฟัง ถ้าใครฟังรู้เรื่องก็คือฟังรู้เรื่อง ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็เรื่องของคุณอะไรเงี้ย <laughs> เออ ประมาณ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มั่นใจและกล้าที่ทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดขึ้น โดยไม่คาดคิดอะ อยากหยุดก็หยุด อยากไปก็ไปอะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ทีเด็ดคือ ตำแหน่งงานเป็นเลขสอง นะครับ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ นะครับ ทีเด็ดมันตรงนี้ ตำแหน่งงานเป็นเลขสองมันเป็นที่มาที่ ผมบอกว่ามันเป็น คือเวลาเขาจะทำอะไรเขาทำไปเรื่อยถูกไหม แต่ว่าวิธีการที่เขาจะทำเขาสามารถ ทำมันต่อเนื่อง แบบน้ำซึมบ่อทรายอ่ะ เออ แบบไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ก็ไม่หยุดนะ เขาไปเรื่อยๆ เขาไม่รีบ เขาไม่รีบ แต่ไอเดียมันผุดอยู่ตลอด แต่เขาไม่รีบ เขาจะค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ เมื่อไหร่เจอ เมื่อไหร่เจอทาง ไปเลยเต็มที่ ฟูด แต่ว่าเต็มที่ไม่ได้ไปแรงนะ ก็คืออย่าเผลอ ผมเรียกว่ามวลน้ำดีกว่า <laughs> ใครจำใครใครอยู่ในช่วงของอ่า น้ำท่วมได้นะครับ เรียกว่ามวลน้ำ มันก็ไปของมันเรื่อยอ่ะ เออ ก็มา วิถีทางก็เต็มที่ อะไรก็เอาไม่อยู่ ถ้าเกิดว่าจะไปก็ค่อยๆไป ไม่ได้มาแรง ไม่ได้บางทีก็มาแรง บางทีก็มาค่อย แต่เรารู้สึกว่า เอ้คนนี้ไม่หยุดเลยนะ ทำได้เรื่อยๆ นะ แล้วข้อดีคือ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่การมีสองในตำแหน่งงานคือ เขาทำสิ่งต่างๆเนี่ย ได้ทั้งเป็นตัวงานเองอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปกับตัวบุคคล ทำงานกับใครก็ได้ เป็นสาย support ก็ได้ นะครับ เป็นสายเชื่อมโยงก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นก็คือ เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะ นำใคร แต่เขาจะชอบ ทำงานร่วมกันได้อะแต่เขาจะไม่นำใครก่อน เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามันจะต้องแบบมานั่งประนีประนอมกันอะ เออ เขามีความรู้สึกว่า เออ ถ้ามานั่งต้องประนีประนอม เขาเลยไม่ ไม่มีความที่อยากจะต้องไปนำใคร แต่ถึงจะท้ายเขาจะเป็นศูนย์หนึ่งเก้าก็ตาม เพราะมันมาอยู่แถวกลางๆ เป็นวิธีการทำงานของเขา เขาทำงานร่วมกับคนอื่นได้ แต่ไม่ใช่เป็นระดับผู้นำนะครับ เขาอาจจะเป็นสาย support ที่ อ่ะ ถ้าหัวหน้าคนนี้บอกว่า ไอ้ฉันมีไอเดียนี่ ฉันรู้ว่าเธอทำได้ เธอลองไปคิดดู ไอ้เงี้ย เขาจะ support แล้วทำเต็มที่เลย แต่เขาจะไม่ค่อยเป็น ไม่โดดเด่นในลักษณะของการที่แบบต้องนำเพื่อนๆ แต่เขาเป็นสาย support ที่ดี อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใครมีลูกน้อง มีคน คนที่อยู่ในทีมที่เป็นกลุ่มแบบเนี้ยนะครับ ก็ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเขามีศูนย์หนึ่งเขามีศูนย์สองก็จะมีเรื่องนู้นนี่นั่นถ้าผมอ่านตามตำแหน่งนะวิธีการทำงานเขาเป็นประมาณนี้ คือเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาอยากทำอะไรหรือจะไม่ทำอะไรแต่เขาไปเรื่อยๆ เขาทำได้เขาไปเรื่อยๆแล้วเขาทำกับเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสาย support ที่ดีครับเป็นสาย support ที่ดีทำไงก็ได้ให้ สิ่งที่ตั้งหวังไว้นะประสบความสำเร็จ นะครับ เขาเรียกว่าคนเก่งแบบเงียบๆหน่อยเอออยู่เบื้องหลังนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอ่ะนี่คือด้านหลังสำหรับสองศูนย์หนึ่งเก้าส่วนบุคลิกด้านหน้า บุคลิกด้านหน้าเห็นปุ๊บเนี่ยดูเหมือนอ่อนโยน ใจดีนะแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดครับเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา นิ่งๆ อืม เคยเห็น ถ้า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 ผมเคยมีเพื่อนลักษณะแบบเนี้ยลักษณะบุคลิกแบบสี่ตัวหน้าเนี่ยก็คือ เราเห็นเขาเหมือนว่าเขาจะดูน่ารักดูดูดีดูอ่อนโยนนะแต่เขาไม่พูดเนื่องจากไอ้ความน่ากลัวมันอยู่ที่ว่า ถึงหน้าตาเขาจะดูดีหรือดูอ่อนโยนแต่ว่าเขาไม่พูด เขาอยู่นิ่งๆเขาอยู่ของตัวของเขาเองเก็บตัวเงียบๆมีเอกลักษณ์แบบนั้น ทำให้เรารู้สึกว่าจะคุยกับคนนี้แล้วอืม ได้ไหมเขาจะคุยกับเราไหม คือไม่ใช่ว่าเราคุยไม่เก่งนะคือเราคุยไปแล้วเขาจะตอบโต้กลับมาไหมประมาณนั้นไม่ค่อยพูดนะครับ ก็แน่นอนมันไม่ใช่สายเสน่ห์แล้วก็เรื่องการทำงานก็น่าจะเป็นแบบพวกคนเงียบๆอ่ะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใครนะครับแต่ว่าแต่งตัวดีนะแต่งตัวดีแต่งตัวเนี้ยบเลย นะครับพอสมควรนะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อมาเรื่องของการเงินก่อนนะครับการเงินเนี่ยถ้าเขาจับหลักว่าเขาจะทำเขาก็หาได้เรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้เป็นความหวือหวามากมายแต่อย่าลืมว่าศูนย์นี่คืออนันต์นะ ศูนย์นี่มันเป็นอนันต์เวลาที่มันอยากจะหาได้มันมาเลยเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นผมให้ ถ้าเฉพาะที่ตั้งใจหานะเต็มสิบผมให้สักเจ็ด ครับเต็มสิบผมให้สักเจ็ด อาจจะไม่หวือหวาแต่ก็อามีจังหวะดีๆขึ้นมาถ้าเกิดว่าตั้งใจหรือว่าโอกาสนั้นได้มาเขาก็ทำเต็มที่ ส่วนการบริหารจัดการแน่นอนมีเลขศูนย์ครับมันมีความไม่แน่นอนในนั้นพอสมควร นะครับแต่ก็ ถ้าเกิดว่าตั้งใจจะเก็บหรือว่าจังหวะนั้นอยากจะเก็บจริงๆเขาก็ทำได้นะ แต่ว่าต้องตั้งใจจริงๆนะต้อง control ได้เพราะเลขศูนย์ความไม่แน่นอนนะผมบอกตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าตั้งใจถึงจะดีนะครับบริหารจัดการเต็มสิบให้สักหกแล้วกัน <laughs> ได้สักหกนะครับ ก็คือถ้าตั้งใจนะถ้าไม่ตั้งใจก็อาจจะเป๋ได้นะครับภาพรวมก็ให้สักภาพรวมให้หกนะครับภาพรวมกับเกี่ยวกับการเงินให้ระวังการใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดนะครับแล้วก็โอกาสจังหวะที่ต้องใช้จ่ายบางทีก็อาจจะแบบว่า เข้าข้างตัวเองมากเกินไปอยากได้อย่างนี้ก็ซื้อเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังนะครับให้ระวังนิดหนึ่งจะดีมากเนาะโอเคเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก นะอย่างที่บอกบุคลิกอาจจะไม่ดึงดูดเป็นคนเงียบๆแต่ถ้าเขารักใคร เขามักจะแบบเป็นคนแอบๆไม่ค่อยไม่ค่อยพูดอ่ะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกใครอ่ะว่าแอบชอบใครจนกว่าจะมีใครมาพูดกับเขาหรือเขา คือก็พูดน้อยอ่ะถ้าจะบอกรักก็อาจจะแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยตอนที่แบบคบกันเออชอบกันก็แบบไปกันต่ออะไรเงี้ยอืม เป็นคนที่ทำให้เข้าถึงได้ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเจอคนที่ใช่ละ ก็มีทางที่ไปต่อได้แต่คราวเนี้ยสองศูนย์เนี่ยผมเจอเคสบ่อยมากคือเขาเป็นคนที่มันคนชอบสไตล์สองศูนย์นะครับ เพราะว่าเขาเก็บเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาถูกไหมแล้วก็เวลาทำอะไรเขามักจะมีสาย support ไง นึกออกไหมชอบแบบเออ support นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คนก็อาจจะชอบก็ได้สไตล์นี้แต่เนื่องจากว่ามีหนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งด้วยบางทีเนี่ยถ้าเรื่องไหนอารมณ์ก็เลยดูแบบแปรปรวนนิดนึงถ้าเป็นใส่เรื่องของ emotion เข้าไปทำให้ความรักเนี่ยมันก็จะออกแบบ สองฝั่งสองแง่สองง่าม ประมาณว่าเดี๋ยวก็เป็นอีกอย่างก็แบบสับสนวุ่นวายนิดนึงนะครับต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี นะครับแต่อย่างที่บอกไปแทบทุกคลิปนะต่อให้มันมีเรื่องของความอารมณ์แปรปรวนหรือแรงดึงดูดอะไรมหาศาลมากมายก็ตาม แต่ถ้าคุณเป็นคนดีนะครับมีศีลธรรมในใจไม่ว่าเลขไหนมันดีหมดสำหรับเรื่องของความรัก แต่ถ้าคุณคุมไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ นะครับเลขที่มันมีลักษณะการแบบ พลิกไปพลิกมาอารมณ์แปรปรวนแบบนี้มันก็ยากที่จะทำให้ความรักมันคงที่คงทนแต่ถ้า ทำได้ก็คือมันก็ไปตามวิธีทางก็คือเป็นสาย support ดูแลดีมีความรักที่แบบเออลงตัวได้เช่นเดียวกันก็พิจารณาดูครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ที่ขอเข้ามานะครับผมโอเคนี่คือภาพรวมของเลขกลุ่มนี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์เพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับหรือทักแชทมาที่ ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ